ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูใบเตยคนอุดรจ้า
ผมพ่อใหญ่ สัมฤทธิ์ครับ แล้วก็น้อง
น้องโพค่ะ
น้องโพดเพื่อนของใบเตยนะครับ เอ่อมากินข้าวเช้านะครับเมื่อนี้เช้าเช้ากาแฟ ไข่ลวกสามฟองแล้วก็ ของร้านใหม่กินกับ
ไข่
ไข่
ไข่ดาว
ไข่ดาวของชอบคือเขานะครับไข่ดาวของชอบของใบเตยเหมือนเดิมนะ อันนี้ของเพื่อนเขา ทำให้กินด้วย นะครับเช้าเช้าวันนี้กับหลาน
อร่อย
เมื่อกี้นายหนวดแป๊บๆนะครับกำลังจะไปออกไปทำงาน อืม
อ๋อ
เป็นไง อาหารเช้า อาหารเช้ากะประมาณประมาณจังซี่นะครับไข่ ไข่สามฟอง กินไข่สามฟองมื้อเที่ยงค่อยกินใหม่จังซี้นะครับ แต่น้ำหนักก็อยากลงแน่อยู่ครับผม น้ำหนัก น้ำหนักก็ ลดลง นะเป็นที่น่าพอใจอยู่ นะครับอันนี้เพิ่มพลังงานได้ กาแฟเช้าๆนะครับ แบลอะไรพด
เอาจอนอีกค่ะ
เอาแม่จี้อันตัวน้อยนะตัวเล็กเออ เอามาเลยเดินมานั่นนี่ เปิดได้ปะ
ไม่ไปนะจ๊ะ
พ่อไปที่งานปะ
ไม่ เยอะ เหมือนซีอิ๊วดำ อร่อยไหมอะโป
ก็ อร่อยอยู่ สาวๆเบาๆ ถ้าหมดกำลังอาบน้ำอยู่นะ อันนี้ หาตัวยาก <laughs> หาตัวมาถ่ายคลิปยาก เห็นได้จังหวะก็เลยมาถ่ายคลิปสู่เบิ่งนะครับผมพี่น้อง
ฝนตกเหรอ นก
นกมันไต
นกมันเหยียบ
นกมันแลนเหล่นอยู่ทั้งหลังคา วันนี้ใกล้จะเป็นสาวแล้วเห็นไหมครับใบเตยน้อย ใบเตยน้อยถึงจะเป็นสาวก็ยังมักไข่ดาวคือเขา มักไข่ดาวไข่เจียวคือเขา คุ้มกินผักเนี่ยคือสิเป็นเรื่องยากมากๆนะครับคุ้มใบเตยกินผัก ใบเตยไม่ยอมกินผักใบเตยไม่แข็งแรง ใบเตยตัวไม่โต
หนูกินผักสลัดกับแตงกวาอยู่
บ่ากินผักยังได้แน่
สลัดแตงกวา
ถ้าเราแตงกวาถั่วกินบ่
ฮะ
ถั่วถั่วกินได้ไหมถั่วฝักยาว แล้วก็พวกผักกาดผักอะไรกินได้ไหมผักกาดผักกะหล่ำ
กะหล่ำกินได้
โอ้
ถ้ากะหล่ำยกเว้นกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว
รส อืมกินกับก๋วยเตี๋ยว อืมกินพริกได้ยัง ยังกินเผ็ดไม่ได้
แต่ว่าเธอกิน กิน
กินเผ็ดได้แต่กินแบบเป็นเม็ดไม่ได้
กินเป็นเม็ดไม่ได้อ๋อ
เอามือฉีกเลย
อืมเรียบร้อยแล้วครับ ไข่สามลูกไข่สามฟอง
หมดเกลี้ยง
เฮ็ดให้อยู่ได้นะครับอิ่ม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 เลย การที่เรากินน้อยลงนะครับกินกินน้อยลงก็เฮ็ดให้กระเพาะเรา มันหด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 เข้าไปมันเหลือน้อย คือมันรับสิ่งที่เข้าไปในท้องได้ปริมาณส่ำนี้แล้ว มันก็จะเพียงพอนะครับ แล้ว การที่เรากินหลายคือเก่ามันจะ กินบ่ได้มันมันมันบ่สามารถที่จะกินลงไปอีกได้อีกเพราะว่ามันมันอิ่มนะครับ อิ่มเร็ว <coughs> อยากได้ อยากได้อ่าน้ำหนักจาก หกสิบห้าหกจักเจ็ดสิบนะครับอย่างอย่างบ่ได้จักเจ็ดสิบน่าจะพอดีนะครับ อ่าสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกอ่ะ ถาม Google อ่า ที่ดีที่สุดก็คือประมาณน่ะหกสิบห้าถึง เจ็ดสิบ นะครับหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบกิโล อ่าพอเหมาะนะครับ หุ่นดีเลย
ปู่
<laughs> ฮะ
ปู่สูงร้อยหกสิบกว่าเลยเหรอ
ของหกสิบหก ใบเตยตอนนี้สูงเท่าไหร่ ไม่ได้วัด
ร้อย ร้อย
ร้อย
ร้อยสิบกว่าประมาณนั้น
ร้อยสิบกว่า
ไม่งั้นก็ร้อยยี่สิบกว่า
โอ้แสดงว่าไม่ได้วัดนานแล้ว
ประมาณนั้นแล้วแต่ว่าวันจันทร์นี้จะมีตรวจสุขภาพอยู่
อืมตรวจสุขภาพ ตรวจฟันด้วยนะ
ตรวจพวกสายตา
สายตา ผู้
ฉีดยา
เอาเขาจะเอาเครื่องวัดสายตาไปให้ตรวจเหรอ
ไม่
ผู้เฒ่าไปตรวจได้ปะ <laughs> ข้อยเป็นข้อยเป็นปู่อั่นอีนางนี่เด้ว่าซั่นนะ <laughs> ไม่เป็นไรสายตาปู่ยังโอเคอยู่ ตอนนี้อยู่ชั้นปสามบ่
ปสี่
ปสี่ ปสี่แล้ว ชั้นปสี่แล้วที่ครับพี่น้อง โพดอยู่ชั้นปหยัง
ปสอง
โพดอยู่ชั้นปสอง เพื่อนกันนี่ครับ เป็นเพื่อนกันดินี่เห็นไหมเกิดปีเดียวกัน แต่ใบเตยปสี่อันนั้นปสอง ตั้งบ่ได้เข้า
ใบเตยเข้าก่อนหนูเข้าหลัง
อ่าตั้งบ่ได้เข้าตั้งบ่ได้เข้าอัน ตั้งพอบ่พาเข้าหรือว่าสอบตก
จบจบ
สอบตกจากปี
เออพ่อไม่ได้พาเข้า
ไม่ได้พาเข้าไม่ได้พาเข้าก็เข้าเข้าปีปหนึ่งเลย อ๋อ ก็มีเด็กเอ่อที่มีปัญหา ที่บ่บ่ได้เข้าพ่อบ่แม่นเด็กมีปัญหานะครับพ่อแม่มีปัญหา ก็ พี่น้องก็คงสิจำได้นะครับที่ว่า ผมเคยไอ้ถ่ายที่มาเคยมานั่งกินข้าวในคลิปนี้นะครับนี่ที่ลูกคนที่ขึ้นบักตาลนะครับ อ้าวสาวๆออกมาแล้ว <laughs> มาสวัสดีหน่อยแล้วมาลูกมามาด้านมาด้านหลัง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 น้อง สาวสวย เหมยออกมาแล้ว <laughs> สวัสดีจ้าไปไปกันเรียกได้ อ่าคุณแม่เพิ่นก็ อ้อมไปหลังกล้องคือกัน <laughs> เอาเอานั่นไปไป ถุงนั่น นี่เออนั่นละ แกะออกเลย <laughs> อยู่แบบครอบครัวใหญ่เติบนะครับผม ในในในตอนเนี้ย ก็ตอนนี้เฮาอยู่เฮาอยู่กันก็เฉพาะครอบครัวพ่อใหญ่กำนันก็มีเอ่อ มีกับมินตาลูกสองคนก็เป็นสี่แล้วก็มีอ่านายแซกนะครับ แซกกับลูกก็เป็นห้าเป็นหกแล้วก็มีบางทีก็มีเพื่อนมาด้วยมีอะไรยังมาด้วยก็เป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปด ประมาณหกคนถึงแปดคนนะครับที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ในแต่ละมื้อ บ่เป็นหยังครับผมยังไหวอยู่ <laughs> ผมยังสบายสบายชิวๆถือว่ามันเป็นความสุขนะครับพี่น้องเนาะนะปรับได้ ปรับได้การงานก็ยังพอ
ไข่แดง
พอพอได้เฮ็ดแหน่นะครับงานด้านเสียงก็พอพอได้เฮ็ด กินให้หมดเด้อ
ไปเอาน้ำ
บรรยากาศมื้อนี้เช้าเช้ามื้อนี้ฝน ฝนก็พยากรณ์ก็คือว่ามันจะตกเรื่อยนะครับมื้อคืนก็ตกตกซุมื้อนะครับช่วงเนี้ย ตกทุกวันอุดรน้ำท่วมเด้ทั้งบ้าน ทั้งบ้านไอ้พ่อใหญ่นะครับบ้านบ้านอาแดงเนี่ยทั้งบ้านตาดบ้านแม่เนี่ยน้ำท่วมเลยล่ะ น้ำล้นห้วยขาวเลยโทรไปหาน้องนะครับโทรไปเล่นนำแม่ โทรไปเล่นนำแม่โทรไปหาแม่โทรไป ถามข่าวถามข่าวเรื่อยละว่าโลกซุมื้อนี้มันเป็นโลกเอ่อ ไร้ขอบเขตเนาะโทรกันเห็นภาพเห็นเสียง บ่แม่นมีแต่แต่เสียงมันเห็นภาพพร้อม ก็ เห็นแม่ก็ได้คุยกับแม่ลางคันเพิ่นมีสติถ้าเพิ่นบ่มีสติเพิ่นก็ว่าจื่อบ่ได้คือเก่าหั้นล่ะนะครับ
เอาขวดนี้นะ
เพิ่นก็ว่าจำบ่ได้ว่าซั้นแม่นะครับ มื้อนี้วันเสาร์นะครับลูกหลานบ่ได้ไปโรงเรียน อีนั่นมันบ่ได้อั่น มันมาตั้งแต่มื้อวานนี่มันบ่ทันได้เมือบ้านมันอยู่มันมานอนนี่ <laughs> มานอนนี่ก็เลยบ่ทันได้เปลี่ยนฮอดเสื้อนักเรียน เพราะว่าเรียนแก๊ปเนาะครับเอาไปเจ้าเรียนแก๊ปแล้วก็เอาลูกมาฝากไว้นี่ ลูกมาฝากไว้กับหมู่ไว้กับใบเตยเนาะ ก็มาอยู่นี่ นี่นอนนี่ลางเที่ยก็ได้ พอนกลับขึ้นมายามใดพู้นล่ะจั่งค่อยอั่นสิอั่น ให้บอกให้มันไป ถ่ายผ้า อันนี้มันเป็นชุดนักเรียนอยู่ หากินให้มันเบิดเด้อผู้ใดเป็นคนตักข้าวให้
ตัก
เอง
ปาดเด้อตักเองแล้วต้องรู้จักกำหนดว่าตัวเองจะกินได้ขนาดไหนต้องกินให้หมดห้ามทิ้ง เวลาทิ้งอย่าไปทิ้งลงในคลองส่งน้ำคลองไหนนั่นนะ
อันนี้กินหมดไหมเนี่ย
ถ้ากินบ่เบิดห้ามไปเททิ้งใส่หันเด็ดขาดเข้าใจบ่ พุ่นคันเทเทหรือไปเทเทหม้องที่น่ะไปให้นกนกมันมากิน ได้บุญด้วยเข้าใจบ่ มื้อหนึ่ง บูมาเห็นป๊าดคลองส่งไอ้คลองน้ำร่องน้ำ
ตักน้อยๆ
เท เอเล่เลยกินบ่เบิดต้องต้องรู้จักเจ้าของก่อนว่า ต้องกินให้หมดถ้าไม่อิ่มแล้วก็ไปตักใหม่อย่าอย่าขี้โลภ เข้าใจบ่อย่าขี้โลภว่าย้านตั้งแต่บ่อิ่มไปตักหลายๆโลด เราต้องตักให้มันพอดี เนี่ยทรงนี่อิ่มแล้วนี่ทรงเนี้ยเงือกเกอเลอแล้วนี่แม่นบ่ ต้องต้องเราต้องตักน้อยก่อนเด้อโพดเตย ไปที่ไหนก็ช่างเด้อไปที่ไหนก็ช่าง ถ้ากินไม่อิ่มแล้วเพิ่มได้แต่ถ้าเรากินไม่หมด อิหยังวะ เขาสิว่าเราเป็นคนขี้โลภเข้าใจบ่
ลางคนเขาว่าโบราณเขาว่าเนาะ ถ้าตักกินบ่ ตักกินบ่หมดเอาไปถิ้มเขาก็ เขาว่า อั่น หากินบ่ขึ้น
หากินบ่ขึ้นบ่ บุญคุณข้าวคุณน้ำ
กินกินแบบกินแบบฟุ่มเฟือยนะ คือเขาว่าคือโบราณเขาว่า
ก่อนกินข้าวครูพาพาพูดไหม ข้าวข้าวทุกจานอาหารทุกเม็ด ใช่ไหม
เอา
จำได้ไหม
จำได้อนุบาลค่ะ
เออ อนุบาลเออลอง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 เอานิดหนึ่งเอาทั้งสองคนอ้าวปิดก่อนจะปิดคลิปนะหนึ่งสองสาม
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า
ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่างอย่าลืมทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า
ได้แค่นี้
โอเคอ่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผม ผมแล้วก็หลานน้อยแล้วก็ อ่าทุกๆคนนะครับ ในคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ